แข่งขันไปเยือนอวกาศก็มาพร้อมกับความก้าวหน้าในเชิงเทคโนโลยีเรื่องอวกาศนะคะและอาจจะได้เห็นการท่องเที่ยวการเดินทางไปเยือนอวกาศมากขึ้นอย่างสหรัฐก็เริ่มมีแนวคิดที่จะสร้างโรงแรมในอวกาศและคาดว่าอาจจะเปิดบริการให้ได้ในอีก 5 ปีข้างหน้าด้วยนะคะติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
What do we have to do to make sure
ภาพ จำลองของสถานีอวกาศที่บริษัท Orbital Assembly ของสหรัฐ มีแผนที่จะสร้างเพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าพักและทดลองการใช้ชีวิตนอกโลก บริษัทออกแบบสถานีอวกาศเพื่อสร้างเป็นโรงแรมและสถานีวิจัยที่จะโคจรรอบโลก โดยแบ่งเป็นสถานีอวกาศไพโอเนียรองรับได้ 28 คน คาดว่าจะให้บริการในอีก 3 ปีข้างหน้า เป็นสถานีที่ประกอบด้วย 5 โมดูลประกอบกันเป็นวงแหวน ปี 2027 จะเปิดให้บริการสถานีอวกาศ Voyager ลักษณะของสถานีอวกาศเป็นวงล้อขนาดใหญ่ สร้างเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวที่รองรับคนได้ 400 คน ภายในแบ่งเป็นห้องพักหรู ร้านอาหาร สิ่งอำนวยความสะดวก และมีกิจกรรมให้ผู้เข้าพักได้เข้าร่วม พร้อมกับชมบรรยากาศจากนอกโลก ซึ่งเปิดให้เข้าพักได้ชั่วคราว หรือสามารถซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศได้ สถานีอวกาศทั้งสองแห่งนี้ออกแบบให้มีการสร้างแรงโน้มถ่วงเทียม โดยการหมุนตัวของสถานี เพื่อให้มนุษย์สามารถอยู่อาศัยได้เป็นเวลานาน ขณะนี้โครงการอยู่ระหว่างการทดสอบและประกอบโครงสร้างที่จะใช้เป็นตัวสถานี ซึ่งมีแผนจะเริ่มก่อสร้างระยะแรกในปี 2023 บริษัท Axiom Space เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เตรียมจะก่อสร้างสถานีอวกาศเอกชนแห่งแรกสำหรับการทดลองและงานวิจัย เตรียมเริ่มก่อสร้างในปี 2024 โดยร่วมมือกับ NASA เชื่อมต่อโมดูลแรกกับสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS สำหรับการก่อสร้างในระยะเริ่มต้น ก่อนที่จะแยกตัวและสร้างสถานีอวกาศเอกชนเต็มรูปแบบ ซึ่งประกอบไปด้วยห้องทดลอง ห้องชมวิวโลก 360 องศา และที่อยู่อาศัย นี่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอวกาศที่เปิดให้เอกชนได้เข้ามามีส่วนร่วม และเป็นโอกาสให้คนทั่วไปได้สัมผัสกับอวกาศเพิ่มมากขึ้น ก่อนหน้านี้องค์การอวกาศสหรัฐหรือ NASA เปิดให้เอกชนเข้าร่วมพัฒนาโครงการอวกาศตั้งแต่ปี 2012 หลังจากที่ยานดราก้อนของบริษัท SpaceX เข้าเทียบสถานีอวกาศนานาชาติ เพื่อขนส่งเสบียงและอุปกรณ์การทดลอง ก่อนที่จะส่งนักบินอวกาศชุดแรกในภารกิจ Crew Dragon Demo 2 ซึ่งเป็นภารกิจที่ใช้ยานของเอกชนที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ครั้งแรก
To all you kids down there.
เมื่อปีที่ผ่านมาบริษัท Virgin Galactic ของริชาร์ด แบรนสันและ Blue Origin ของเจฟ เบโซสได้เริ่มต้นการทัวร์อวกาศพามนุษย์ขึ้นไปสัมผัสกับสภาวะไร้น้ำหนัก กลายเป็นประตูสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักบินอวกาศสามารถขึ้นสู่อวกาศได้ การแข่งขันด้านเทคโนโลยีอวกาศเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับอดีตสหภาพโซเวียต จากการแข่งขันด้านความมั่นคงและการทหาร สู่ความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาร่วมกับนานาชาติ เปลี่ยนผ่านสู่การให้เอกชนเข้ามามีบทบาท เกิดภารกิจอวกาศรูปแบบใหม่ขยายตัวมากขึ้น กลายเป็นพื้นที่การลงทุนแห่งใหม่ที่น่าจับตา และย่อมหมายถึงโอกาสสำหรับคนทั่วไปที่จะได้สัมผัสอวกาศได้ง่ายขึ้น ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน